สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้หลุนชูโชคพามาเบิ่งนะครับผม ไอเดียของการเฮ็ดบ้านสวนเกษตรแบบผสมผสานนะครับผม หรือว่าบ้านสวนเกษตรเตรียมเกษียณนะครับผม นี่ อู้ บรรยากาศนะครับพี่น้อง ดีแฮงนะครับผม พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ 6 ไร่นะครับผม แบ่งออกเป็นสามส่วนนะครับผม หรือว่าส่วนละ 2 ไร่นะครับผม นี่ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งกันครับ ภาพมุมสูงเบิ่งไปแล้วครับผม มาเบิ่งภาพข้างล่างกันครับผม นี่ไอเดียบ้านสวนนะครับผม เพิ่นเฮ็ดเป็นบ้านไม้นะครับ โอ้ ดีแฮงพี่น้อง ลมนี่เย็นนะครับ ย่างเข้ามานี่สิสัมผัสได้เลยว่าบ้านสวนที่มีน้ำล้อมรอบแบบนี้มันสิเย็นนะครับผม พื้นที่ทั้งเบิดนะครับผม อยู่ประมาณ 5 ไร่ 6 ไร่นะครับผม อยู่ประมาณนี้นะครับผม นี่คือคนเฮ็ดนะครับผม เฒ่าแก่โยธินนะครับผม บ่าวนิวก็มาเล่นนำนะครับ แปลงนี้ บ่าวนิวก็เข้ามาครับพี่น้อง เพิ่นอยากเข้ามาเบิ่งบ้านสวยๆ การจัดสวนสวยๆ มันเป็นแบบใดนะครับผม เรื่องทิศทางของลมของแดดนะครับผม มันต้องถืกกันกับศาสตร์พระราชานะครับผม หรือว่าศาสตร์ของทิศทางนะครับผม ทิศทางต่างๆ ตัวนี้พี่น้องอยากฮู้ก็ไปศึกษาเบิ่งกันต่อเด้อครับผม หรือว่าเดี๋ยวผมสิเฮ็ดคลิปแยกออกมาอีกเทื่อหนึ่งครับผม ด้านล่างนะครับ บ้านหลังนี้ก็สิโปร่งโล่ง อากาศถ่ายเทสบายนะครับผม ย่างไปบ่อนใดก็รู้สึกถึงความโล่ง ถึงความเย็นนะครับผม มองซ้ายก็เป็นสีเขียว มองขวาก็เป็นสีเขียวนะครับผม นี่คือด้านหลัง น้ำล้อมรอบครับแปลงนี้ มีเทิงปลูกหญ้า มีเทิงปลูกข้าว ปลูกต้นไม้ครับผม นี่ อันนี้เป็นกรีนโซนด้านหลังบ้านเพิ่นนะครับ หันมาเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับ หม่องนี้สิเป็นคอกเลี้ยงไก่นะครับพี่น้อง พี่น้องสังเกตเด้อนะครับ เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่ง ไก่เพิ่นนี่ไก่พันธุ์แปลกๆ นะครับ ขนสิบ่คือกับไก่พันธุ์บ้านเฮานะครับพี่น้อง ผู้ใดฮู้ว่าไก่แบบนี้มันยี่ห้ออิหยัง มันพันธุ์อิหยัง ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกหลุนชูโชคได้เด้อ หลุนชูโชคก็บ่ฮู้คือกันว่าไก่พันธุ์นี้เขาเอิ้นไก่พันธุ์แม่นหยัง แต่ว่าลายนี่งามแฮงนะครับพี่น้อง สุดยอดเลยนะครับผม ลายงามงามนะครับผม ไก่ค่อนข้างที่สิอุดมสมบูรณ์นะครับผม ปู๊น ลายเป็นขาวๆ จุดๆ แบบนั้นนะครับพี่น้องครับ นะ งามแฮงครับพี่น้อง อีกอันหนึ่งนะครับผม เป็นการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในงานเกษตรนะครับผม หรือว่าเป็นเรือหดน้ำต้นไม้ด้านข้างเนี่ยครับ นี่ ใส่คนขับครับ เป็นเครื่องสูบขึ้น สูบในคลองแล้วก็ขี่เป็นเรือครับผม นี่เทคโนโลยีการเกษตรครับผม หมุนไปจั่งซี้ครับ ขี่หดน้ำต้นไม้ได้เรื่อยๆ เลยครับผม แฮงค่อนข้างที่สิดีนะครับ ผู้ใดมีไอเดียนะครับผม หรือว่าผู้ใดเห็นอยากเอาไปเป็นแนวคิด หรือว่าเอาไปปรับใช้ในแปลงเจ้าของ สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ แบบนี้ครับ นี่พี่น้อง ด้านข้างก็สิเป็นหญ้านะครับผม เป็นหญ้าเป็นเบิม ในโตสระครับผม ก็สิมีน้ำ เพิ่นกำลังเลี้ยงปลาครับพี่น้องครับ ปลากำลังจะใหญ่ ฮู้แต่ว่าแปลงนี้ครับ เป็นตาน่าอยู่แฮงครับพี่น้องครับ ผู้ใดเบิ่งแล้วถูกใจสนใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ นะครับ เพิ่นปลูกของหลายแฮงครับผม นี่คือปีแรกของการเฮ็ดนะครับผม ปีแรก บ่ทันได้ฮอดปีซ้ำครับ อยู่ในช่วงปีแรก ถือว่าประสบความสำเร็จไปได้หลายแฮงแล้วครับผม พู้นนะครับผม เฮาเห็นเลยครับพี่น้อง เพิ่นกำลังหดน้ำต้นไม้ครับพุ้น <laughs> เข้าท่าเด้อครับพี่น้องครับ เอามาเฮ็ดได้เด้อ เอามาเลียนแบบได้เลยแบบนี้นะครับผม ด้านข้างนะครับ เป็นคันล้อมขนาดใหญ่ขนาดสูงครับ รถสามารถแล่นอ้อมได้ครับพี่น้องครับ แปลงนี้คันล้อมขนาดกว้าง 4 เมตรเลย ใช้งานได้จริงครับแบบนี้ ปลูกต้นไม้ก็ได้ รถแล่นก็ได้ครับ ตลอดแนว มีแต่คันล้อมยาวไปเลยครับ น้ำท่าก็อุดมสมบูรณ์แฮงครับผม คลองนี้เป็นคลองขนาดใหญ่พิเศษเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ประมาณ 4 เมตรครึ่งนะครับผม เฮ็ดให้มันได้ดินหลายนะครับผม หลังจากได้ดินหลายแล้ว เฮาก็สิสามารถเก็บน้ำได้หลายนำนะครับผม นี่ก็เป็นบันไดนะครับผม แม่นาคก็มานั่งถ่าพี่มากอยู่บันไดนี่ล่ะ <laughs> นะครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ